เหมือนจะเป็นบอสว่ะ อุ้ย โอ้บอสเจ้าสาวเหรอ เพิ่งไปลงดันเจ้าสาวสยองขวัญมา อุ้ย เราบอกเป็นตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ เราไหว้สวดส่งวิญญาณเธอไปแล้วเนี่ยอุ้ยปิ้งเป็นผีจริงผีจริง โอ้โหย สยองขวัญจัด โอ้โหแม่งเป็นบอสผีจริงเหรอ นี่มันหนังจีนกำลังภายในที่มีผีด้วยเหรอ ใช้วิชาล่มด้วย อยู่นู่นอยู่นู่น
敲山震虎。
เฮ้ยทำไมไม่ขยับอ่ะ ไว้มาแล้ว โอ้ยโอ้โหล่มสองอันโอ้ เฮ้ย
要打10个。
น้องโอ้ยมันดับมันดับ โอ้ยโอ้โห เออโคตรโหด
看这儿，孙子，
โดน
哪儿瞅呢？
โอ้ยเราโดนเรานี่โดนยับเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหน้องสู้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นหนูน้องนี่ ไม่ใช่ตัวน้อง นี่ลุมกินโต๊ะผีไป สวยน้องสวย สวยน้องสวยเออ
下三路。
ลุมกินโต๊ะผีไป อ้าว อืม อืมอ้าวแล้วน้องหายไปแล้วน้องตุ้ยเหรอ หนึ่งสอง สาม นี่แน่ นี่
过来吧你！
โอ้โหอะไรวะ มีกระดาษ ปล่อย paper ด้วย นี่แน่ ผมเซตยังดูง่ายอยู่ เฉพาะเฮ้ยอะไรวะ โอ้ my god ไปไหนแล้วอ่ะ ออกไม่ได้ด้วย โอ้ย โอ้โหอะไรวะ ต้องโจมตีเหรอ โอ้ย ก่อแตก
敲山震虎。
แทง เอ้ย เฮ้ย นี่ นี่ นี่มา นี่สอง สาม เป็นบอสเจ้าสาวจริงเหรอ
10个。
โอ้โหไม่โดน
且以此镜度你。
อุ้ย ต้องระวังคลื่นพลังโอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหอะไรวะโอ้โหโอ้โห
过来吧你！
ฆ่าต้องอันนี้ก่อน ต้องกวาดล้างให้หมด
秋风扫落叶，
ลบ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 
秋风扫落叶。
อ้าว กระดาษมีพลัง เออ
10个。且以此镜度你。过来吧你。
อีกแล้วเหรอ โอ้โห อืมมา อืมอืม อืม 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 โอ๊ย เออ เออเออนะ เออ เออเอา อืม เอาเอา เอาไปให้หมด ไอ้ไอ้ โอ๊ย ไม่นะ
且以此镜度你。
โอ้โห มาจะชนะแล้วโอ๊ย
ไม่แน่ บอส เออ มาทีเดียวผ่านวู้ moveset แกนี่มัน เออ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเค จริงเรียบร้อย